สุภาษิตบทที่ยี่สิบหกข้อที่ยี่สิบสี่คนที่เกลียดผู้อื่นก็กลบเกลื่อนด้วยวาจาและเก็บการหลอกลวงไว้ในใจโอ้โหข้อนี้แสบมากเลยนะครับต้องพิจารณาดูตัวเองดีๆพระคัมภีร์บอกว่าคนที่เกลียดคนอื่นเนี่ยเป็นคนหลอกลวงเป็นคนพูดมุสาเป็นคนโกหกเป็นคนหลอกลวงเพราะว่าบ่อยครั้งเวลาเราเกลียดใครเนี่ยบางทีเราก็เกลียดมาเลยใช่ไหมเกลียดไปก็อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับข้อนี้แต่บางคนบางทีเราเกลียดแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะเป็นไงคะเออสบายดีนะคะค่ะค่ะค่ะแต่ข้างในมันเกลียดมันมันยังมาทำงานอีกนึกว่าเมื่อวานโดนรถชนตายไปแล้วเนี่ยไม่เมื่อไหร่จะป่วยสักทีอะไรเงี้ยไม่อยากให้เห็นมันอีกเลยสวัสดีค่ะเป็นไงสบายดีไหมคะสวัสดีครับเนี่ยคือหลอกลวงกลบเกลื่อนด้วยวาจา มีความหลอกลวงในใจใจเนี่ยเกลียดมันแต่ปากเนี่ยพูดกับมันดีๆหน้าเนี่ยยิ้มให้มันพระคัมภีร์บอกว่าโอ้คนเช่นนี้เนี่ยเป็นคนที่มีการหลอกลวงในใจพวกยิวตอนที่กลับมาจากบาบิโลนแล้วก็มาสร้างพระวิหารในเยรูซาเล็มปรากฏว่าพวกศัตรูของคนยิวก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมพวกนั้นก็มาบอกว่าโอ้ในเอสราบทที่สี่พวกเราขอมาร่วมสร้างพระวิหารด้วยกันกับท่านท่านนี่ดีมากมากเลยเราอยากร่วมสร้างพระวิหารด้วยกันกับท่านจริงๆเป็นแผนชั่วร้ายที่เขาจะมาก่อความวุ่นวายแล้วก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่ผู้นำยิวในเวลานั้นรู้ทันก็เลยไม่ยอมให้พวกนั้นเข้ามาพูดดีๆแต่ข้างในเนี่ยเกลียดชังไอ้เนี่ยเรียกว่าผู้มีความหลอกลวงในใจโอ้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่เป็นคนเช่นนั้นเขาเกลียดชังแต่เขาแซงพูดดีด้วยริมฝีปากของเขาเขาเก็บความโกรธไว้ในใจเขาเก็บความชิงชังเอาไว้ในจิตใจไม่ให้ใครเห็นซ่อนมันเอาไว้แต่สุดท้ายในที่สุดมันจะถูกเปิดเผยออกมาเขาแซงว่าเป็นมิตรแท้ด้วยคำพูดแต่ในใจเต็มไปด้วยความเกลียดชังเขาอยากให้คนอื่นมองว่าเขาเป็นคนที่เป็นมิตรกับทุกๆคนทั้งที่แท้จริงแล้วในใจของเขาเต็มไปด้วยความเป็นศัตรูซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยในที่สุดที่อยู่ในจิตใจของเขาในข้อต่อๆมาจะบอกว่าในที่สุดจะถูกเปิดเผยพระเจ้าจะเป็นคนเปิดเผยให้คนอื่นเห็นเองไอ้ความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเขาเราไม่สามารถซ่อนความเกลียดชังเอาไว้ในจิตใจของเราได้เสมอไปเมื่อถึงเวลามันจะถูกเปิดเผยออกมาดังนั้นคำเตือนก็คือว่าวันนี้เกลียดใครก็รีบๆเคลียร์ๆให้หมดนะฮะฝากเขาไว้กับพระเจ้าฟ้องเขาทำอะไรผิดกับเราก็ฟ้องกับพระเจ้าแล้วก็มอบการแก้แค้นเป็นของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ไม่เกลียดมาละพระองค์จะรักมันละกันแต่พระองค์จะทำอะไรกับมันก็แล้วแต่นะหน้าที่ครับพระองค์คือยกโทษให้เขาในนามพระเยซูอย่าซ่อนการหลอกลวงไว้ในใจการหลอกลวงนี้ก็คือความเกลียดชังที่มีต่อผู้อื่นใช่มีบางคนเนี่ยมันนิสัยไม่ดีจริงมันแย่จริงเราทำดีกับมันมันยังทำกับเราแบบนี้อีกมันสมควรไหมจริงๆใช่ใช่สมควรแต่การที่เราเก็บความเกลียดชังไว้ในใจนั้นมันเป็นการเก็บความหลอกลวงการไม่ซื่อสัตย์ในจิตใจของเราดังนั้นอย่าให้เราทำเช่นนั้นเมื่อเรามาเข้าเฝ้าพระเจ้า ให้เราบอกกับพระเจ้าเลยพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์เกลียดมันข้าพระองค์อยากให้มันตายวันตายพรุ่งเลยนะแต่ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ไม่อยากให้ข้าพระองค์เป็นเช่นนั้นขอพระองค์เปลี่ยนข้าพระองค์เปลี่ยนจิตใจข้าพระองค์ข้าพระองค์อยากจะยกโทษให้มันแต่ยกโทษให้ไม่ได้ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ที่จะยกโทษให้กับเขาได้ด้วยเถิดแล้วคำอธิษฐานเช่นนี้แหละพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นคำอธิษฐานที่พระเจ้าพอพระทัยดังนั้นอย่าให้เราเป็นคนที่เก็บความหลอกลวงไว้ในใจก็คือเก็บความเกลียดชังคนอื่นเอาไว้ในจิตใจของเราแต่ให้นำสิ่งนั้นมาเปิดเผยต่อพระเจ้าและขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงจิตใจและก็ชีวิตของเราเพื่อจิตใจเราจะไม่มีความหลอกลวงในใจแต่เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์รับการชำระโดยถ้อยคำจากพระวจนะของพระเจ้าและโดยพระวิญญาณของพระเจ้า